มาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะ
แม่นหยังล่ะมาอีกแล้วซะมามาคักมาแน่แท้
เฟซอวตารเฟซไม่มีตัวตนมาป่วนอีกแล้วสาวเนย
อันเว้าฮอดเฟซอวตารนี่มีทุกแอกทุกหลุมทุกอย่างอีหลีเนาะ
แมนค่ะ มื้อนี้
เป็นหยัง
สิมาบอกถึงแบบว่าเฟซอวตารทักมาหาบอสบอยเลยค่ะ
โอ้ที่ได้ยินเพิ่นเว้านั่นติหรือว่าอันใหม่
อันไม่ละเนาะ
โอ
มื้อ้คืนนี่
เออ
เงือดบ่คัน
วางไหน
โอ้ย บอสบอย เพิ่นบอกอันเพิ่นบอกว่าโพด
อ๋อที่ว่าไปมื้อคืนไปแสดงอยู่พัทยา
พัทยาเออ เพิ่นโพดว่ามาอีกแล้ว
เออ
อวตารเพิ่นว่า แล้วเฟซนะทักมาหาบอสว่าจังไดเพิ่นว่า พัทยาสคริปต์พลาดมาก ช่วงโชว์แอนบอยยิ่งแย่ทำไมไม่ทำให้มันดูยิ่งใหญ่ เอาชุดเก่ามาเต้นดูแย่มากขายหน้าตัวเอง อย่ามักง่ายสิคะ คนดูพัทยาเอ้ยไม่ใช่ อย่ามักง่ายสิคะ คนพัทยาน่ะเขามีสมอง อย่าคิดนะคะ บอสบอย ตอบกลับไปว่า มักง่ายอะไร เราก็ทำแบบนี้แล้ว จุดจุดจุดเป็นใคร ก็คือคำหยาบนั่นแหละ
คำหยาบค่ะก็แล้วคุณเป็นใครประมาณนี้
เออ แล้วคุณเป็นใครมาพูดให้เราขนาดนี้ แต่ก็ล่าสุดบอสบอสบอยกับสิตอบไปอีก
เออ
ก็คือทางคุณบอกแล้ว
บอก บอกค่ะ
บอกเรียบร้อย
บ่เคยเห็นบอสบอยมาพูดแบบนี้เดะสาวพลอย
บอกเคย
เราแต่เห็นเพิ่นอาจสิซูนแหละช่วงนี้
เออ
อวตารเยอะซะเหลือเกิน
หลายอีหลี จะเป็นฝ่าวบอกเนาะเขากำลังสิตอบกลับไปอย่างสวยงามกับบอกเขาก่อน
เออ เออย้านเขาย้านเขาเว้านำเขากำลังเว้านำดีๆ
เออ แมนอยู่ก็บอก
ถ้าจริงใจบอสบอยก็เคยบอกแล้วถ้าคุณอยากติเพื่อก่อ
อืม
หรือว่าติเพื่อที่ให้เราพัฒนาการไปกว่านี้คุณเอาเฟซจริงคุณมา
ใช่
เราจะได้เออเข้าใจว่าเราผิดพลาดตรงนี้ตรงนี้จริงๆ
อืม
แต่ขันบอกในเรื่องการแสดงเนาะสาวคำพลอย
อืม
แต่ละฤดูกาลน่ะฟังไว้เด้อไม่ใช่อันนี้ค่ะจะฟังอยู่
อืม จังได
เขามีการซ้อมมา
ใช
สคริปต์มันเหมือนกันค่ะไปเบิ่งอยู่ไสกับสคริปต์คือกันเพราะว่ามันเป็นการซ้อมคือหนังคือละครนี่พี่น้อง
่ อืม
สิไปให้คิดสคริปต์ใหม่ซุมื้อมันก็บ่ไหว
ก็แมน
เขา เป็นบ่คันเขาไปออนเขาไปหยังล่ะเขาไปแสดงซุมื้อ
ก็ ก็จะไปเวทีนี่สคริปต์หนึ่งเวทีนี่สคริปต์หนึ่งจังสันสคริปต์หนึ่ง
เปลี่ยนสูทสู่เวทีเขาก็เจ๋งตั่ว้
โอ ย
โอ้สุดเพชรสุดเป็นบอยศิริชัยสุดจักแสนจะว่า
อืม
เออเพชรเม็ดละจักพัน
อืม
สิให้เปลี่ยนสุดซุมื้อก็บ่ได้
เออ ที่อันที่บอดบอยแล้วอันออกมาบอกเนาะว่าสุดแต่ละสุดนี่มันบ่แม่นถูกๆเด้
ค่ะ แม่น
เออ
เป็นจั่งใดบัดนี้
เป็นหยังคือต้องเอาเฟซอวตารมาเหมือนกับว่าสมัครเฟซนี้มาโดยตรงที่จะเพื่อมาเจาะจงเลยว่า
ค่ะ
เป็นหยังคือเออ
มาว่าให้บอสบอย
เป็นหยังอะประสาทแล้วเจ้านั้น บ่เคยเบิ่งหมอลำแม่นบ่บ่เคยเบิ่งแบบการแสดงโชว์แบบนี้แม่นบ่
มันไม่ใช่แค่วงอ่าหมอลำใจเกินร้อยนะที่สคริปต์เดิมๆ
อืม มันทุกวง
ซูวง เพราะว่าแต่ละฤดูกาลเขาซ้อมมาแล้วค่ะเขามีการจัดการอะไรมาแล้ว
ค่ะ อืม
โอ้ยสิไปคิดไม่ซุมือไว้บ่ล่ะสาวพลอย
มันบ่ไหวเอ้า
ไผสิเอาเวลามาซ้อมหยังซุมื้อซุเว็นขนาดนั้น
ก็คือจั่งบ่แม่นแบบว่าเราแต่งเพลงใหม่หั้นแหละ
เออ
ไผมันสิไปแต่งได้ซุมื้อซุวันปานนั้น
แม่น
เอ้าเข้าใจบ่
คันเจ้าอยากเบิ่งโชว์ใหม่พู้นฤดูกาลหน้าท่าไปเบิ่ง
อืม
บัดนี้มาเม้นเพิ่นว่าจั่งใดแหน่บัดนี้เพิ่นมาเม้นเพิ่นว่า
คนเม้นก็ว่าอย่าเก็บมาใส่ใจเด้อปล่อยมันไปครับ พวกไร้สาระชีวิตเราน่ะอยู่แบบมีความสุขแบบมีครอบครัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีมงานแฟนคลับที่รักเรา อืม สมาใจกำลังใจนั่นแหละ คนพัทยาเขามีสมองค่ะ
แม่น
ยกเว้นยายคนนี้ <laughs> แม่น
แม่น
เขามีสมองเบิดยกเว้นยายคนนี้ที่มา
บอกว่าแอนบอยโชว์ไม่อลังการเพิ่นว่าเอ้าเพิ่นก็โชว์จั่งซี้ล่ะพี่น้อง
เว้านี่ อืม แม่นสิเอาจั่งใดสิเอาเลิศเลอส่ำใด
สิเอาแบบใดแล้วชุดจะเอาชุดใหม่ยังไงแดนเซอร์มีเป็นร้อยสิให้เปลี่ยนชุดซุมื้อบ่
เออ เออ
ไหวบ่ไหวเปลี่ยนชุดซุมื้อ
มันก็บ่ไหวแล้ว
บ่ไหวค่ะพระเอกหมอลำนางเอกหมอลำสิเปลี่ยนชุดซุมื้อก็บ่ไหวเพราะว่าจะเอาเงินเอาเงินให้เพิ่นติล่ะ
เอาเงินมาติล่ะ แม่นบ่เอาเงินมาให้เพิ่นเลย
เดี๋ยวเพิ่นสิเปลี่ยนให้ซุมื้อชุดน่ะ
เออแต่ว่าคนอยู่พัทยาน่ะเขาบอกว่า ตอนนี้หนูอยู่พัทยาค่ะ อยู่หน้าเวทีสนุกมากๆเลยค่ะ เวทีอลังการ คนดูเป็นหมื่นป๊า
โอ้
ดทุกคนดูมีสนุก ทุกคนดูมีความสุขมีแบบดูสนุกทุกคนเลยค่ะเลิฟใจเกินร้อยเออ
ค่ะ โอ้ยผู้ใดเพิ่นก็มักก็ชมหั้นแหละมียายอันนี้ล่ะมาว่าอยากว่าหยังให้เพิ่น
อืม
แล้วช่วงนี้อวตารทักมาหาบอสบอยเยอะจนเพิ่นที่ว่าเพิ่นออกมาไลฟ์สดเมื่อวานเมื่อก่อนเพิ่นบอกเลยว่าบอยเครียดนะ
อืม พูดทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอสบอยเครียดนะไม่ใช่ว่าไม่เครียดแต่ไม่อยากเอาความเครียดมาใส่หัว เอฟ ซี
อืม
ก็คือไผสิบ่เครียดอะเนาะไปว่าเดี๋ยวก็ยุแยงให้เพิ่นเลิกกันเดี๋ยวก็เอาเรื่องคนเก่าของแอนอรดีมาเว้าเดี๋ยวก็เอาประเด็นนั่นนี่มาเว้าว่าไม่ทำงานด้วยกันแต่เลิกกันเหรอ
อืม บอสบอยไม่ใส่ใจซ้อแอนอ้าว
บอสบอยขี้งอน
เออ
อ่ะไปว่าให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ได้พ้อกันอีหลีช่วงนี้เพิ่นบอกว่าเมื่อวานห้ามื้อแม่นบ่
หามือเออแมน
แล้วก็ไปอะไรไปเที่ยวฮันนีมูนอยู่
อืม
พัทยาด้วยกัน
ซอแอนนั่งเครื่องบินน่ะ
อ่า
จากขอนแก่นมากรุงเทพบอสบอยก็ไปถาฮับฮอดสนามบินเลย
ค่ะ
เอาเบิ่งซ้ำนี่แหละ เบิ่งซ้ำนี่แหละ
เพิ่นฮักกันเพิ่นเพิ่นฮักกันดีแล้วเมื่อวานพัทยาหวานเจี๊ยบมาก
อืม ทะเลเค็มหวานเลิศ
ทะเลเข้มหวานเลยพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเติมความสุขเพิ่นไปเติมความสุขให้เพิ่นถึงบ่ค่อยมีเวลาแต่เพิ่นก็เอาเวลากลางวันน่ะที่ท่านได้ขึ้นแสดงไปเที่ยวทะเลนำกันไปหาร้านไวน์ร้านอะไรดีๆจิบไวน์ฉันเห็น
อืม อืม ค่ะ อืมแล้วก็ชนปิ้ง
ชนแก้วไวน์แชมเปญแบบเนี้ย
เอ อความน่ารักเนาะ
ความสุขเล็กๆน้อยๆของเพิ่นแต่ว่าตกแลงมาก็มีอวตารนะคะมาปั่นประสาทเพิ่น
ค่ะ อืม มีคนมักก็ต้องมีคนซัง มันก็แม่นอยู่แต่ก็
แม่น แต่มันก็เกินไปบางที
แม่นแม่นแม่นเกินไป
มาว่าให้เพิ่นจั่งซั้นจั่งซี้
ถ้าสิว่าอีหลีก็เอาเฟซแท้ๆของเจ้าของน่ะ
แม่นเพิ่นสิไปปรับปรุงเอาดอกคันเพิ่นผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้อีหลี
อืม แม่น
แต่อันนี้มันไม่ใช่ความผิดพลาดค่ะมันเป็นสคริปต์แต่ละฤดูกาลต้องเข้าใจในจุดๆนี้
เพิ่นสิเอาเฟซนี่ดอก อืม ลางคนคอมเมนต์ว่าปานลงทุนนำเขาน้อยากคักบ่ได้บ่ได้ตัดใส่ซุมื้อเด้อสุดนั่นบ่ได้ตัดใส่ซุมื้อเด้อสุด
เออไผสิตัดแดนเซอร์ร้อยคนตัดชุดเปลี่ยนซุมื้อสิเอาเวลาใดไปรำไปฟ้อนอยู่หั้นคะ
อืม อยากให้บอสฟ้องจางเคสนี้ โอ
เออ้
ถ้าสิสืบนะคะสำหรับคนที่ยังมีแบบสมองที่สีเฮ็ดอีกนะ
ค่ะ
มันสืบได้แล้วทุกวันนี้
ซุมื้อนี้มันจะสิบอกจะสิไปไสอั่นเขานำหมดล่ะ
อืม เฮ็ดอีหลีเด้ ไปฟ้องตำรวจไปขึ้นศาไปขึ้นอันนั้นอันนี้มันยากไปเข้า
เออ อยากให้บอสบอยมีเคสตัวอย่างจักเคสอีหลี
แม่นแม่นค่ะแม่น
แต่เอาง่ายๆถ้าพูดตามตรงเสียเวลาชีวิตเพิ่น
สิไปขึ้นศาลสิไปขึ้นนั่นขึ้นนี่
ไปคือไปนำฟ้องคน
โอ๊ย
ฟ้องแล้วจักสิมาขึ้นศาลบ่ฟ้องแล้วจักสิมาเฮ็ดตามอั่นศาลเอิ้นศาลฟ้องบ่ก็ยากเพิ่นไปอีกแต่หั้นเออแต่ถ้าไม่ฟ้องก็แบบนี้แหละมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแต่ถ้าฟ้องเคสหนึ่งให้ดูนะ
เออ ทำจริงนะมันทำได้เนาะแต่เพิ่นบ่เฮ็ด อืม แม่นค่ะ อืม
ดีบ่ดีนี่ปิดฤดูกาลนี่
อืม
นำฟ้องเลยก็ได้ไล่ฟ้องเลยค่ะแต่เพิ่นบ่เฮ็ดดอกบอสบอยเพิ่นบ่ได้เป็นคนใจดำอำมหิตขนาดนั้นเพิ่นมีแต่ขอว่าอย่ามากวนอย่ามาปั่นเพิ่นเถาะมันบาปเพิ่นว่าจั่งซี้อย่ามาปั่นให้ผมกับแอนเลิกกันเถาะอย่ามาปั่นชีวิตผมคักเถาะ
ไล่ฟ้องทุกคนเลย อืม อืม อืมก็ฮักกันดีซุมื้อ
มาสอนเออ มาสอนเรื่องงานมาสอนเรื่องความรักเพิ่นเพิ่นบ่แม่นเด็กน้อยอายุสามขวบสี่ขวบเดะพี่น้องเพิ่นสามสิบกว่าแล้ว
อืม อืม แม่น
เออจักหน่อยก็เป็นพ่อคนแล้ว
ไปกินข้าวนำกันก็ว่าบ่บ่ก็ว่า รักเขาไหม เออ เพลง
เพิ่นหวานเพิ่นรักกันคือหยัง
อืม
แล้วเพิ่นเพิ่นเฮ็ดงานแบบนี้พี่น้องเฮ็ดงานรำเฮ็ดงานฟ้อนมันจะมาเจอกันทุกวันทุกเวลาก็ไม่ได้
ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ใช่ไหม
ต่างคนมีหน้าที่มันบ่แม่น
แอนอรดีแบน
อืม
อันนี้ก็หมอลำใจเกินร้อย มันก็
บ่แม่นสิมาเอาหัวซุกกันอยู่หมดมื้อหมดวันโพสต์หวานๆลงเฟซการงานบ่เฮ็ดก็บ่แม่นโดนโดนเทื่อเพิ่นก็มีให้เบิ่งนี่ความหวานเมื่อวานยังมีเลย
อืม งะการงานบ่เฮ็ดเนาะ อืม
ถ้าอยากดูก็รอรอดูนานๆทีไม่ใช่ว่าเพิ่นสิมาหวานกันให้เบิ่งซุมื้อก็บ่ได้ผู้หนึ่งเฮ็ดงานอยู่จังหวัดหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดงานอยู่จังหวัดหนึ่ง
อืม
สิมาเอ้าสิมาหากันได้จั่งใดมันบ่ไหวแล้ว
บ่ไหวแล้วใจเกินร้อยก็สอดแจ้งเนาะ
แม่นสอดแจ้งยามวันบอสบอยก็เดินทางไปรำแอนอรดีก็ยามวันก็พักผ่อนเพราะยามมื้อคืนก็เตรียมตัวไปเฮ็ดงานคือกัน
อืม อืม นั่นแหละ
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ฉันอ่านคอมเมนต์นี่
บางใด
ป๊าดป๊าดมาสร้างกา คนแตกสวดๆอยู่หน้าเวที การันตีแล้วว่าใจเกินร้อยเอาอยู่ สงสัยไม่เคยมาดูหน้าเวที คนที่แชทมาหาบอส มันแม่นเดะมื้อน่ะเราไปนั่น
หรืออาจจะไม่ดู
คนก็อะยะเลย
คนเยอะแล้วก็แสดงดี
อืม
ว่าโชว์เพิ่นอลังการดีแล้วแล้วบอสบอยเขาถึงบทบาทได้ดีมากๆเป็นโตโกงโตร้ายของเพิ่นนั่นแหละเออตลกก็ตลกแล้วเรื่องฟ้อนเรื่องรำเพิ่นหนาที่หนึ่ง
อืม ตลกก็ตลกไป โอ๊ย เราได้ไปพ้อได้ไปเบิ่งเพิ่นเนาะเทื่อหนึ่งเนาะเทื่อสองเทื่อเนาะ
โอ้ย โอ้ยงามอีหลีเพิ่นฟ้อนแบบ
ขึ้นมาจากอันทางใต้นะแล้วก็ฟ้อนโอ้ยหวานยั่ว
อ่าๆที่มันเป็นอ่าอันนั้นขึ้นมาน่ะ เพิ่นฟ้อนหวานอีหลีบ่เคยเห็นพระเอกหมอลำวงใดฟ้อนหวานปานนี้จักเทื่อบอสบอยนี่ล่ะค่ะครั้งแรกบอกเลยว่าตั้งเกิดมามีบอสบอยแล้วผู้หนึ่งฟ้อนงามนี่ก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งของเพิ่น
ๆอืม อืม แม่นค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะก็มีข่าวแบบว่านี่แหละ คนมีเฟซอวตารแล้วมาเฮ็ดให้เขาเออ
มาปั่นประสาทเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นแต่เรื่องงานเพิ่นก็เครียดพอแรงแล้วสิมาให้เครียดเรื่องหมู่เจ้าอีกสิจั่งใด
อืม แม่นค่ะเศร้าเถอะค่ะ
อ่าเป็นกำลังใจให้บอสเนาะให้วงหมอลำใจเกินร้อยให้ช่อซ้อแอน
ค่ะ ให้ผ่านอุปสรรคกับเรื่องที่แบบว่าไร้สาระ
ไร้สาระแบบนี้ไปเร็วๆเถอะอย่าสามารถมีอิหยังแบบนี้เถาะ
เออ ค่ะ แล้วก็บ่แล้วเนาะเมื่อวานก็มันก็มีอีกมื้อนี้ก็มีอีก
แล้วบ่แล้วพี่น้อง มื้อแลงนี่สิมีอีกบ่ล่ะ
มีอีกข้อยก็งึดคือกันว่าคนคือแบบมา
แต่จริงๆอาจจะมีทุกวันแค่บอสบอยไม่ออกมาพูด
แอนตี้ อันนี้ก็ อันนี้ก็ใช่
เพิ่นว่ามีอวตารน่ะอั่นทักมาหาเพิ่นเยอะทักมาด่าแบบนี้แล้วก็บอกเพิ่นว่า
อืม
แต่มื้อนี้อาจจะทนบ่ไหวแล้วมั้งมาว่า
ใจบ่แน่เนาะ
เออ
บอกว่าซั่น
อันนี้อาจจะดีบ่ดีมีแม่ใหญ่เก่าดีบ่ดีผู้เก่านั่นแหละ
อ้อ เออ
สมัครใหม่ๆมาว่ามาแซะมาว่าเพิ่นบ่พอใจเพิ่นก็หลายก็บอกเพิ่นไปอย่าหัวซาเพิ่น
อืมนั่นแหละค่ะพี่น้องคะสำหรับเราสองสาวเนาะ
ก็ฝาก
ก็ขอลาเพียงนี้แหละ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เว้านำพวกเราก็ได้ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ไปก่อนค่ะ
ค่ะ ค่ะ